สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อลำไย กานิโย
ค่ะ
จ้า
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
อายุ 64 ปีค่ะ
ค่ะ อยู่บ้านอะไรคะ
ที่บ้านนาเมืองน้อย อำเภออากาศ
อืม
ตำบลอากาศ
อืม
จังหวัดสกลนคร
สกลนครนะคะ
ถ้วยสองใบแล้วนอน
คุณ อันนี้ใครแนะนำคุณแม่มาคะเนี่ย
หลานสาวจ้า
ชื่ออะไรคะหลานสาว
ปิยนิดเสียงขานค่ะ
ชื่อว่าไงก็
ชื่อหมอจันนะคะ
หมอจันค่ะ
คุณหมอจันค่ะ
ค่ะ หมอจัน ก็เป็นอะไรมาคะถึงจะได้ทานตัวนี้
เป็นมะเร็งปากมดลูกระยะสุดท้ายค่ะ
อืม เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เป็นแต่ปี61ค่ะ
อืม ก็หลายปีแล้วเนาะ แล้วคุณหมอบอกว่า
คุณหมอบอกว่าเข้ายาครบแล้วก็คือไปถ่าอยู่บ้านเด้อยายบ่มียาให้กินอีกดอก
อ
คือฮือดมื้อเขานัดยามใดคุณยายก็กลับมา
ม ค่ะ
กลับมาตรวจมาเช็กร่างกายแล้วคุณยายก็กลับไปบ้าน
อ๋อค่ะ
แต่ว่าบ่มียาหยังให้ก็จนกว่ามันสิแสดงอาการขึ้น
ค่ะ
ก็จั่งค่อยมา
ตอนนี้เรามีอาการเหนื่อยหอบไหมคะ
ค่ะ เหนื่อยหอบเดี๋ยวนี้ แต่ว่ายังบ่ทันฮอดมื้อนัดเขา
มื้อนัดวันไหนคะ
วันที่29เดือนอิหยังนำเรานี่
เดือนธันวาบ่ค่ะ
29ธันวานี่ล่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ถ้านั้นคุณแม่ก็จะทานอินคาออยล์ลองเบิ่งบ่จ้า
จ้า คุณแม่เลยว่าอยากเอาไป
น้ำมันอินคาออยล์ไปลองเบิ่ง
อ่า
อยากเอายาอินทาออยล์ไปกินลองเบิ่งห่าเที่ยมันดีขึ้น
ค่ะ แล้วมื้อนี้ก็จัดไป2ขวดเลยเนาะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเริ่มต้นนะคะ คุณแม่จัดไป2ขวดนะคะ แล้วเราก็จะมาติดตามขั้นตอนต่อไปนะคะ มะเร็งปากมดลูกครั้งสุดท้ายนะคะ ครั้งที่4ระยะสุดท้ายของเรานะคะ เราจะมาติดตามว่าคุณแม่ทานหมด2ขวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะติดตามให้นะคะ
สู้ๆหน่อย
สุดยอดสู้ๆไหมคะคุณ
สู้ๆหน่อย สู้ๆหน่อย
จ้า
แม่
ยกขึ้นเลยยกกันยกขึ้นเลยสู้สู้
สู้ๆสู้
โอเคค่ะหายหายหายโอเคนะค
หาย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 ค่ะ
ๆค่ะ
ะ
สวัสดี